Welcome to Biology Class กับครูเนยวิภานะคะ วันนี้พบกับครูเนยนะคะ ในการติว O-NET รายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นม สาม ค่ะ ใน part ชีววิทยานะคะ ซึ่ง part นี้ก็จะมีเนื้อหาอยู่มากมายเลยทีเดียวค่ะสำหรับ อี พี หนึ่ง นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องระบบนิเวศ การสืบพันธุ์ของพืชดอก และการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปตะลุยโจทย์กันเลยค่ะ
นักเรียนข้อนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับระบบนิเวศนะคะ จะเห็นว่ามันคืออะไรคะ มันคือสายใยอาหารนั่นเองนะคะอ่ะ choice ก็จะมีเกี่ยวกับลำดับของการบริโภคความสัมพันธ์พลังงานอะไรพวกนี้นะคะอ่ะครูจะขอเสริมตรงนี้นะคะ เรื่องของลำดับการกินนะคะ จะเห็นว่าจะเริ่มต้นที่ producer เสมอก็คือผู้ผลิต ผู้ผลิตก็จะเป็นพืชสาหร่ายแบคทีเรียที่สังเคราะห์แสงได้สาหร่ายสีเขียวเขียวน้ำเงินอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งนะคะ primary consumer ผู้บริโภคลำดับที่สองที่สามที่สี่ไล่ขึ้นไป และนักเรียนจะเห็นว่าในการกินแต่ละครั้งนะคะ พลังงานจะเริ่มต้นที่เยอะมากเลยนะคะ พลังงานจะเริ่มต้นที่เยอะมากนะคะ ถ้ามาจากแสงมาหนึ่งล้านจูล พืชสังเคราะห์แสงและเก็บไว้เป็นเนื้อเยื่อตัวเองเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น จูล ตัวต่อมาทากมากินพืช ทากจะได้รับ หนึ่งพัน จูล กบมากินต่อได้หนึ่งร้อยจูล อย่างนี้เราเรียกว่ากฎ สิบเปอร์เซ็นต์ คือมันจะลดลงเรื่อยๆ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามาดู choice กันเลยนะคะ ปูเป็นผู้บริโภคลำดับที่สาม แล้วก็ดูทีคะว่า เฮ้ย ปูอยู่ตรงนี้ ปูกินอะไรลูก ปูกินพืช แพลงก์ตอนพืช แพลงก์ตอนพืชเป็นโปรดิวเซอร์หรือว่าเป็นผู้ผลิต ดังนั้นปูเป็นผู้บริโภคลำดับที่อะไรคะ ที่หนึ่งค่ะ อันนี้ผิด ลิงแสมและนกปากห่างมีความสัมพันธ์แบบพึ่งพากัน นักเรียนดูลิงกับนกสิคะ ลิงกับนกมันมีลูกศรชี้หากันอะไรไหม ไม่ มันไม่ได้พึ่งพาอะไรกันเลย มันเป็นภาวะที่เป็นกลางก็คืออยู่ต่างคนต่างอยู่นะคะ ไม่ได้มาเกี่ยวข้องอะไรกัน ถ้าพึ่งพากันก็จะเกี่ยวข้องกับพวกตัวอย่างเช่นไลเคนนะคะ ที่รากับสาหร่ายไม่สามารถแยกออกจากกันได้ หรือโปรโตซัวกับลำไส้ปลวกอย่างเงี้ย ต้องอยู่ด้วยกันแยกออกจากกันไม่ได้ประมาณนี้นะคะ ภาวะพึ่งพากันนะคะแพลงก์ตอนพืชถ่ายทอดไปยังนกปากห่างมากที่สุด no ค่ะ แพลงก์ตอนพืชจะถ่ายทอดไปยังผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งเนี่ยมากที่สุดนะคะ เนี่ยตามนี้เลย นกปากห่างเนี่ยมันจะอยู่ลำดับท้ายๆแล้วใช่ไหม พืชอยู่นี่ นกปากห่างอยู่นี่ ดังนั้นมันไม่ได้ถ่ายทอดมากที่สุดแล้วก็ไม่ได้โดยตรงนะคะลูก อันที่สี่ถูกต้องที่สุดเพราะว่าอะไร แพลงก์ตอนพืชสะสมเนื้อเยื่อมากที่สุดในสายใยอาหารนี่ถูกต้องแล้ว เนี่ยภาพเดิมเลยค่ะ พืช มากที่สุดนะคะ แล้วก็ลดหลั่นกันลงไปนะคะ นี่คือการสะสมพลังงานนะคะ แต่ทีนี้ครูขอเสริมนิดนึงก็คือเรื่องการสะสมสารพิษ นักเรียนถ้าสมมติว่ามีสารพิษลงในแหล่งน้ำ ถ้าเราไปกินปลาเนี่ย เราเป็นผู้ที่ได้รับสารพิษมากที่สุดนะลูก เพราะสารพิษมันจะสะสมเรื่อยๆจากพวกพวกแพลงก์ตอนใช่ไหมคะ แพลงก์ตอนแล้วก็มาที่ปลากินพวกสัตว์เล็ก ปลาใหญ่กินปลาเล็ก ปลาใหญ่กว่ากินปลาที่เล็กกว่า จะเห็นว่าเป็นเรื่องของ biomagnification ก็คือสารพิษจะไม่ลดลงมีแต่จะเพิ่มขึ้น ชาวนาหารายได้เสริมเนาะ หารายได้เสริมเขาเสริมนะคะลูก จับงูสิงขายนะคะ จึงชักชวนเพื่อนอมาจับงูสิงขายเหมือนกัน รองจากการทำนาแสดงว่าเขายังทำนาอยู่นะคะ จนงูสิงลดลง งูสิงกินหนูเป็นอาหาร ถ้างูสิงลดลง แสดงว่าหนูมีโอกาสรอดมากขึ้นไหมคะ รอดมากขึ้น นี่คือห่วงโซ่ของมันนะเนี่ย นะคะ ทีนี้เรามาดู choice เขาถามว่าอะไรเป็นไปได้มากที่สุด อะไรเป็นไปได้มากที่สุด choice ข้อที่หนึ่งนกผู้ล่าสูญพันธุ์ ชาวนาได้จับนกไหมคะ มันเกี่ยวกับนกไหมลูก มันไม่เกี่ยวนะคะ น่าจะเป็น neutral neutralism นะเนี่ย ไม่เกี่ยวกัน ต้นข้าวให้ผลผลิตมากขึ้น อันนี้เราก็บอกไม่ได้เพราะว่า ชาวนาก็ทำนาปกติใช่ไหม แค่เขามีรายได้เสริมจากการจับงูเฉยๆนะคะ อันที่สามหนูนาเพิ่มจำนวนมากขึ้น เออเป๊ะเลยค่ะลูก เป๊ะเลยนะคะ ข้อนี้ตอบข้อสามหนูนาเพิ่มจำนวนมากขึ้น เรื่องของพืชครูอยากให้ดูมากเลยเพราะว่าเขาออกข้อสอบคล้ายกันนะคะ ปีหกเจ็ดแล้วก็ปีหกแปดนะคะ ก็คือข้อที่สี่เหมือนกันด้วยนะคะ เรามาดูนะคะ เป็นเรื่องของการปฏิสนธิซ้อนนะคะ double fertilization แปลว่าการปฏิสนธิ ซ้อน หรือการปฏิสนธิคู่ก็ได้นะคะ คือมันจะมีการปฏิสนธิสองครั้งนั่นเองนะคะ อ่ะ อันนี้เป็นกระบวนการนะลูก เป็นกระบวนการมันก็จะยาวนิดนึงนะคะ อ่ะ ท้ายแล้วนะคะ ให้เราเห็นว่า เฮ้ย จริงๆอ่ะ เกสรเพศผู้เขาก็จะผลิตอะไรคะ เรนู แล้วก็รังไข่เขาก็จะผลิตถุง embryo นะคะ หรือว่า embryo sac ในเรนูมีอะไร ในเรนูจะมีนิวเคลียสอยู่สองตัว ก็คืออ่า generative nucleus ซึ่ง generative nucleus เนี่ย มันจะอ่ามันจะแบ่งออกเป็นสองสเปิร์มนะคะ tube nucleus ก็คือตัวนี้จะเป็น tube แปลว่าท่อ tube ก็จะงอกท่อลงไปนะคะ งอกท่อเพื่อให้สเปิร์มสองตัวนี้นะคะ เพื่อให้สเปิร์มสองตัวนี้เข้าไปปฏิสนธิ ทีนี้สเปิร์มสองตัวนี้เข้าไปปฏิสนธิที่ไหนบ้าง อ่า ที่แรกเลยค่ะคือ egg egg ก็แปลว่าไข่ ไข่จะอยู่ตรงกลางนะคะ ที่ที่สองสเปิร์มจะไปที่ polar nuclei polar nuclei จะเป็นนิวเคลียสที่อยู่ตรงกลางนะคะ ที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะคะ อ่า สรุปได้ว่า double fertilization ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่หนึ่งนะคะ สเปิร์มนะคะ สเปิร์มจะปฏิสนธิกับ egg นะคะ ซึ่งสเปิร์มเป็น N เดียว egg ก็เป็น N เดียวนะคะ แล้วจะได้เป็นอะไรคะลูก ได้เป็นไซโกตที่เป็น สอง เอ็น ไซโกตนี้ก็จะเจริญไปเป็นต้นอ่อนต่อไป หรือว่าไปเป็น embryo ต่อไปนะคะ ทีนี้อันที่สองนะคะ สเปิร์มอีกเหมือนกันนะคะ ปฏิสนธิกับ polar nuclei polar nuclei นะคะ ซึ่งสเปิร์ม N เดียวใช่ไหมลูก polar nuclei นี่ สอง เอ็น อาจจะเรียกว่า สอง เอ็น ก็ไม่ถูกเนาะ มันไม่ได้หลอมรวมกันนะคะ มันคือ n บวก n นะคะ ซึ่งเท่ากับ สอง แล้วเขาจะได้เป็น endosperm ค่ะลูก endosperm คืออะไร endosperm เนี่ยคืออาหารเลี้ยงตัวอ่อน อ่า อาหารเลี้ยงตัวอ่อน เช่น ถ้าในน้ำมะพร้าวในมะพร้าวเนี่ย endosperm ก็จะเป็นน้ำมะพร้าวแล้วก็เนื้อมะพร้าว เอาไว้เลี้ยงแบบ หนูเคยเห็นจาวมะพร้าวไหมลูก จาวมะพร้าวจะเป็นไซโกต การปฏิสนธิซ้อนของพืชดอกเกิดขึ้นที่โครงสร้างใด ปากทางเข้าคือทางนี้ แสดงว่าไข่ของเราต้องอยู่ตรงนี้นั่นก็คือ A เห็นไหมคะ A คือไข่ ทีนี้มันต้องมี A แล้วแหละนะคะมี A สอง choice นะคะอ่ะต่อมาตรงกลางตรงกลางตรงกลางก็คืออ่า polar nuclei นั่นก็คือ C ข้อนี้เลยตอบว่าอ่า A และ C ข้อสองค่ะลูก ข้อนี้ก็คล้ายกันนะคะ ปากทางอยู่ไหนคะลูก ปากทางอยู่ตรงนี้นะคะทำให้ทราบว่า เฮ้ย อันเนี้ยต้องเป็นไข่แน่นอนใช่ไหมคะ แล้วตรงนี้เป็น polar nuclei นะคะ ตรงนี้เป็น polar nuclei อ่า choice บอกว่าอะไร เซลล์ B และ C เข้าปฏิสนธิในออวู B และ C no ค่ะ B B เนี่ยเข้าแน่นอนแต่ C ไม่ได้เข้าในออวูนะคะลูก การปฏิสนธิของสเปิร์ม D จะได้เป็นไซโกต D อยู่ไหนคะ D อยู่ตรงกลาง เฮ้ย polar nuclei ปฏิสนธิกับสเปิร์มต้องได้เป็น endosperm นะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไซโกตนะคะลูก ต่อมาการปฏิสนธิของสเปิร์ม F อ่า สเปิร์มกับ F จะได้เป็น endosperm อันนี้ผิดค่ะ อ่า อันนี้นะคะไม่ใช่เลยนะคะ ข้อนี้ตอบข้อสี่ค่ะลูก การปฏิสนธิซ้อน double fertilization เกิดจากการปฏิสนธิตรงที่ D แล้วก็ E ซึ่ง D ของเราคืออะไรคะ D คือ polar nuclei และ E คือไข่ การตอบแบบเชิงซ้อนนะลูกเป็นเป็นตอนที่สองนะคะ ซึ่งมันจะทำให้เราได้คะแนนเยอะอยู่นะ เพราะว่าข้อละตั้งสี่คะแนนนะคะ ดาวน์ซินโดรมเนี่ยเป็นโรคที่โครโมโซมคู่คู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เกินมาหนึ่งแท่งนะคะอ่าเอ็ดเวิร์ดก็คือคู่ที่ สิบแปด เกินมาหนึ่งแท่ง ส่วนพาทัวคือคู่ที่ สิบสาม เกินมาหนึ่งแท่ง อันนี้เพิ่มให้ cri du chat นะคะ จะเป็นคู่ที่ห้าเนี่ยอ่ามันจะมีการแหว่งไปนิดนึงนะคะ เจ้าของโครโมโซมเป็นผู้ชายถูกไหม เราก็ดูว่าเฮ้ยเขาเป็นเพศอะไรให้เราดูคู่สุดท้าย คู่สุดท้ายจะเป็นโครโมโซมเพศ ซึ่งมันก็คือ X กับ Y นะคะ ดังนั้นข้อนี้ผู้ชายถูกไหมคะ ถูก ข้อนี้ตอบใช่ แล้วถ้าเป็นผู้หญิงเป็นยังไงคะครู ผู้หญิงคู่สุดท้ายมันจะเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ ซึ่ง เอ็กซ์ เอ็กซ์ โครโมโซมเขาจะค่อนข้างเท่ากันนะคะ แท่งโครโมโซมจะเท่ากันเลยเรียก เอ็กซ์ เอ็กซ์ นะคะ คนนี้โครโมโซมมากกว่าคนปกติหนึ่งคู่ เฮ้ย มันมากกว่าหนึ่งคู่จริงไหม มันมากกว่าตรงไหน คู่ที่ยี่สิบเอ็ดมันมากกว่าหนึ่งแท่งนะคะลูกหนึ่งแท่งไม่ใช่หนึ่งคู่ดังนั้นข้อนี้ตอบไม่ใช่คนนี้เป็นดาวน์ซินโดรมแน่นอนค่ะคู่ที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ คนนี้มีลักษณะตาชี้ขึ้นนิ้วมือสั้นป้อมพัฒนาการสมองช้าถูกไหมคะถูกค่ะ
ขอบใจลูกๆนักเรียนทุกคนนะคะที่ตั้งใจเรียน สามารถโหลดไฟล์เฉลยได้ตาม คิว อาร์ Code ไว้พบกันใหม่ อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ